สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดมินจะนำเสนอ เรื่องราวชีวิตและประวัติของ ปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ เราจะพาคุณย้อนเวลาสู่ดินแดนอันแสนลึกลับ และสิ่งอัศจรรย์แห่งตำนาน ที่ซ่อนชื่อบุญเหลือสุรีรัตน์ ไว้บนแผ่นดิน เรื่องราวที่จะย้อนสู่สายธารแห่งความศรัทธา ตำนานที่ถูกเปิดเผย หลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ เป็นผู้สร้างศาสนสถานชื่อศาลาแก้วกู่ ซึ่งอยู่ในจังหวัดหนองคาย ประเทศไทย โดยเริ่มสร้างในปีพ.ศ. 2518 ที่ประเทศลาวก่อน แล้วย้ายมาสร้าง ที่จังหวัดหนองคายในปีพ.ศ. 2521 หลังจากเหตุการณ์วิกฤตทางการเมืองในลาว ท่านได้สร้างรูปปั้นเทวรูปกว่า 209 องค์ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สูงที่สุดถึง 33 เมตร เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และความศรัทธาให้แก่ผู้คน และนี่คือเรื่องราว ประวัติโดยย่อๆของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์หรือปู่เหลือ พ.ศ. 2476 ถึง 2539 ซึ่งมีประวัติชีวิตและผลงานอันอัศจรรย์เกินฝ่าจะประมวลได้ จึงขอเก็บข้อความจากหนังสือศาลาแก้วกู่ฉบับพ.ศ. 2540 พิมพ์ครั้งที่ 3 มาไว้พอสังเขป เรื่องราวมีอยู่ว่า เมื่อนางคำปิวสุรีรัตน์พี่สาวคนโต ซึ่งเป็นชาวหนองคายได้แต่งงานระยะหนึ่งก็ฝันว่ามีชีปะขาวนำนาคมรกตมามอบให้ แต่บอกว่าอีก7 เดือนค่อยไปรับมาเป็นของตน ต่อมา แม่ตั้งท้องลูกคนที่7ในวัยสูงอายุ และหมดประจำเดือนแล้ว และคลอดเมื่ออายุในครรภ์ได้7 เดือน ทุกคนจึงเชื่อว่าเป็นไปตามนิมิตในฝัน นางคำปิวและสามีจึงรับน้องชายมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่แรกเกิด เด็กชายบุญเหลือชอบเข้าวัดมาตั้งแต่เด็ก พออายุได้6 ขวบ นางคำปิวก็เสียชีวิตลง สามีของนางคำปิวก็มีภรรยาใหม่ เด็กชายบุญเหลือจึงกลับไปอยู่กับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด แต่มักขัดขวางห้ามปรามผู้ใหญ่ในทางบาปต่างๆ จึงไม่เป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้อง ครั้นเมื่ออายุถึง12 ปี ก็ทนความกดดันรอบข้างไม่ไหว จึงได้หนีออกจากบ้าน รอนแรมไปจนพบสำนักอาสมแก้วกู ในเขตแดนลาว และได้ฝากตัวศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติธรรมอยู่กับพระมุนีที่นั่น จนอายุครบ 20 ปี พระมุนีจึงได้ออกจากสำนักไปจาริกแสวงบุญ โปรดญาติโยมทั้งใกล้และไกล เมื่ออายุ 30 ปี จึงได้กลับมาปรนนิบัติตอบแทนคุณในวาระสุดท้ายของชีวิตพ่อแม่ ก่อนแม่สิ้นบุญในปี 2507 ก็ได้มอบที่ดิน 8 ไร่ ณ บ้านเชียงราน เมืองท่าเรือ เวียงจันทร์ไว้ให้เป็นมรดก ปีพ.ศ. 2513 ปู่เหลือได้พัฒนาที่ดินดังกล่าว สร้างเป็นปูชนียสถานเทวาลัยอย่างมหึมา พุทธศาสนิกชนทั้งในภาคพื้นยุโรปและเอเชียเลื่อมใสมาก แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตในราชอาณาจักรลาวเมื่อปีพ.ศ. 2518 หลวงปู่จึงพาลูกศิษย์ข้ามโขงมาและรวมกันจัดตั้งเป็นพุทธมามกะสมาคมจังหวัดหนองคาย โดยกรรมการศาสนารับรองให้ในปีพ.ศ. 2519 พอถึงปีพ.ศ. 2521 สานุศิษย์ได้จัดซื้อที่ดินราว 41 ไร่ ในเขตบ้านสามัคคี ตำบลหาดคำ ถวายให้เป็นที่ตั้งสำนักจวบจนปัจจุบัน และต้นปีพ.ศ. 2527 ปู่เหลือถูกใส่ฟาร์มและมีผู้ไปแจ้งตำรวจตั้งข้อหาฉกรรจ์ ซึ่งทางสำนักก็ขอสงวนสิทธิ์เอาไว้ และต้องอยู่ในเรือนจำถึงปลายปี 2529 เมื่อออกมาแล้วก็สร้างเทวรูปอีกมากมายทั้งเล็กและใหญ่ และทั้งขนาดที่สูงถึง 33 เมตร เมื่อสร้างทั้งพุทธรูปและเทวรูปถึง 209 ปาง ก็สร้างศาลาแก้วกูหลังใหม่ โดยรื้อหลังเก่า เมื่อปีพ.ศ. 2523 ถึง 2538 ที่ทรุดโทรมลงขณะก่อสร้างศาลาหลังใหม่ ปู่เหลือก็ล้มป่วย ต่อมาก็ได้เสียชีวิตลงในเดือนสิงหา ปีพ.ศ. 2539 สานุศิษย์ก็ได้นำประอบแก้วใส่ร่างของท่านไว้ตามความประสงค์ก่อนสิ้นชีวิต สิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาเมื่อก้าวเข้าไปในมหัศจรรย์สถานแห่งนี้ นอกจากศาลาที่มีหลังคาเป็นรูปหมวกแล้ว หรือศิวลึงค์อันเป็นสถานที่จุดธูปเทียนบูชาแล้ว ก็จะเห็นอาคารสูงหลายชั้นที่เรียกกันว่า ศาลาแก้วกู่ ใช้เป็นที่สำนักงานและจัดเก็บประวัติ ข้าวของสารพัดชนิด หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมก็ได้ พื้นที่กลางแจ้งหรือที่หลายคนยกให้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง มีสิ่งที่เรียกว่าปูชนียวัตถุ และพุทธปูชนียสถานเทวาลัย คือรูปปั้นพิสดารพันลึกมากมาย อาทิ รูปปั้นปางพระอิศวร พระอุมาเสวยสุข ปางพระพุทธเจ้าเสด็จหนีออกบรรพชา ปางศึกษาที่ธรรมะกับพระฤาษี ปางกรรมเทศ และ ปางฤาษี แก้วกู เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยก็ทำพิธีอัญเชิญเทพเทวามาสถิต นอกจากนี้แล้ว ยังมีรูปปั้นเล่าเรื่องต่างๆอีกมากมาย ทั้งรูปปั้นเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ รามเกียรติ์ ตำนานพื้นบ้าน เช่นท้าวฮุง ท้าวเจียง รูปปั้นราหูอมจันทร์ จนถึงปัจจุบันเมื่อรวมรูปปั้นทั้งเล็กและใหญ่แล้ว ว่ากันว่ามีไม่น้อยกว่าหลักพันทีเดียว ที่ฐานของเทวรูปและรูปปั้นต่างๆก็มักจะมีคำบรรยายจารึกไว้ ซึ่งมีทั้งภาษาไทย ภาษาอีสาน และส่วนที่เรียกว่าปริศนาธรรม บางคนนิยมมาเที่ยวชมที่นี่ เหมือนมาเที่ยวชมจำลองนรกสวรรค์ และดินแดนรวมแห่งทุกศาสนา และนี่คือเรื่องราวของ ปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ปู่บุญเหลือเป็นนักพจน์ผู้ทรงศีลถือศีลเคร่งวิปัสสนา สั่งสานุศิษย์ว่า เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว อย่าฉีดยา อย่าเผา อย่าฝัง ให้ใส่พระอบแก้วไว้ ด้วยอัศจรรย์ร่างไม่เน่าเปื่อย สานุศิษย์บอกว่า เส้นผมของปู่เหลือจะเป็นสีดำและสีขาวสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ร่างของปู่เหลือเก็บไว้อยู่ภายในอาคารชั้นที่3ของศาลาแก้วกู่ สำหรับคลิปนี้ แอดมินขอ
ร่างของท่านนะ
จบคลิปลงเพียงเท่านี้
ร่างของหลวงปู่
เอาไว้พบกันใหม่ ในเรื่องราวต่อไป
ไม่เน่า ไม่เน่าไม่เปื่อยนะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชม
อยู่ข้างใน หลวงปู่บุญเหลือ สุรีรัตน์
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ
อยู่ที่ศาลาแก้วกู่นะคะ มาสักการะท่านได้นะคะ
สวัสดีครับ